สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เผาขนมครกกันค่ะ การเผารางขนมครกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ วันนี้ก็จะมีกากมะพร้าวอบแห้งก็คือกากมะพร้าวสำเร็จ เพราะเราอยู่ในประเทศอิตาลีก็เลยต้องใช้กากมะพร้าวสำเร็จนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยในการผสมกากมะพร้าวและคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะใช้มะพร้าวสดก็ได้ มะพร้าวแห้งก็ได้ มะพร้าว อย่างที่เมืองไทยก็ได้นะคะ ก็คลุกเคล้าประมาณนี้นะคะ เราทำไปแล้ว2รอบนะคะ 1รอบนะคะ นี่เราจะมาเผารอบที่2นะคะ รอบที่2เราจะมีกากมะพร้าวน้อย เราก็ใช้เท่าที่มีเลยค่ะ ก็นำกากมะพร้าว ไปใส่ในรางขนมครก ถ้ามีเยอะก็ใส่ให้เต็มไปเลยค่ะ แต่ถ้ามีน้อยเราก็ประมาณใส่ได้เท่านี้นะคะ ก็ใส่ให้มันเต็มนะคะ ก็ อย่างในวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการ เช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการใช้ช้อนนะคะ เขี่ย เช็คว่าให้มันได้กับปริมาณหลุมขนมครกของเรานะคะ ก็เกลี่ยประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีกากมะพร้าวเยอะๆ ใส่ให้เยอะเลยค่ะ จะเป็นกากมะพร้าว ให้เป็นกากมะพร้าวสดยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะเร็วในการเผาเตานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกากมะพร้าวที่คั้นกะทิแล้วมันก็จะเผาหลายๆรอบหน่อย ถ้าเป็นกากมะพร้าวที่สดๆก็จะเผาแค่รอบเดียวก็ใช้งานได้แล้วนะคะ คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ลองมาตั้งหลายๆสูตรเนาะก็ยังติดอยู่ แต่ว่าสูตรนี้ไม่ติดค่ะ ก็คือเราอยู่ในประเทศอิตาลีเราก็ใช้กากมะพร้าวแห้งกากมะพร้าวอบแห้งมาแล้วก็ผสมน้ำมันก็เอามาใส่ใน เตาขนมครกนะคะ นี่ค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อที่ส่วนตัวใช้อยู่นะคะ ก็เจอยี่ห้อไหนก็ซื้อมาใช้ได้นะคะ ถ้ามีมะพร้าวสดก็ขูดมะพร้าวสดนะคะ ผสมน้ำมันเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ ก็ใส่เตาลงไปเลยค่ะ ก็ทำการเปิดเตาเรียบร้อย แล้วก็รอให้เขาไหม้ ไหม้ประมาณไหนก็ไหม้ไหม้ไหม้ดำๆเลยอะค่ะ ก็พยายามกลับด้านนะคะ กลับด้านนะคะ กลับด้านเรื่อยๆนะคะ ก็คนๆนิดนึง กลับด้านนิดนึงนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ที่บ้านใช้ เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำค่ะ ประมาณ 20 นาทีก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ก็ บางคนก็บอกว่าต้องใช้แบบเวลานานก็ขึ้นอยู่กับ อาจจะว่าเตาเขาใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แต่ที่บ้านเนี่ยใช้รางขนมครกเล็กๆนะคะ แล้วก็เราก็ทำในบ้าน แต่ถ้าคนมีอังเหลา ก็ทำข้างนอกดีกว่าค่ะ เพราะกลิ่นไหม้มันจะติดอยู่ในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างในวิดีโอเลยค่ะ ก็กลับด้านนะคะ เราเผาครั้งที่2นะคะ เผาแค่2ครั้งที่บ้านไม่เยอะนะคะ พอเผาจนกากมะพร้าวจนมะพร้าวอ่ะมันดำก็เปลี่ยนมะพร้าวใหม่ แล้วก็มาเผาใหม่นะคะ วันนี้เผาเสร็จแล้วนะคะ จะมาทำขนมครกให้ดูว่าติดไหมนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคืออยากจะมาทำขนมครกให้ดูว่ามันติดไหม มันใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเราต้องดูให้จบนะคะ คลิปวิดีโอนี้สำคัญมากค่ะ ทำแล้วได้ผลก็อยากจะบอกต่อนะคะ ถ้าทำแล้วไม่ได้ผลเราก็ไม่อยากจะมาบอกต่อเนาะ เพราะจริงๆแล้วส่วนตัวบอกว่าลองทุกวิธีที่เขาบอกว่า ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ไม่ลองแล้วก็ไม่ได้ผลนะคะ จริงๆแล้วรางขนมครกตัวนี้ซื้อมาหลายปีแล้ว แล้วก็มันติดมากจนไม่อยากจะทำผลสุดท้ายก็มาได้สูตรตัวนี้ แล้วเราก็ต้องมาดัดแปลงสูตรเอง เพราะเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหม เราก็ใช้มะพร้าวแห้งสำเร็จผสมน้ำมันแล้วก็เผา นะ ถ้าเป็นไปได้ให้เผานอกบ้านนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ ร้อนมากแล้วก็กลิ่นแรงมาก กลิ่นกากมะพร้าว เผานะคะ แรงมาก ถ้ามีอังเหลาให้เผาข้างนอกไปเลยนะคะ บางคนก็ถามว่าซื้อตัวเผาสีดำมาดีไหม ก็ดีนะคะ ก็ดีเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเผายังไงนะคะ ถ้าเราเผาไม่ได้ที่เขาก็จะติดนะคะ เพราะว่าขนมครกเนี่ยสูตรง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายก็ตอนติดนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ ในเมื่อเราเผาเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วดำประมาณนี้ก็ ระวังนะคะ เตาร้อนมากนะคะ ก็เทกากมะพร้าวออกนะคะ กากมะพร้าวต้องดำขนาดนี้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานจริงๆนะคะ ไม่นานจริงๆ ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เวลาประมาณนี้เลยตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เสียเวลาเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญห้ามนำไปล้างน้ำเด็ดขาดนะคะ เราแค่มาปัด เศษ มะพร้าวออกนะคะ มะพร้าวที่มันดำๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ปัดออกให้หมดนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดให้เร็ว ที่สำคัญห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำขนมครกว่าติดจริงไหม มันได้ผลประมาณไหน อยากให้ติดตาม แล้วอยากให้ไปทำนะคะ สูตรนี้ได้ผลจริงค่ะ ไม่ได้ผลจริงไม่กล้าลงให้ดูนะคะ ช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาด ก็ใช้กระดาษทิชชู่ธรรมดาในการเช็ดรางขนมครกนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็ตามในคลิปวิดีโอเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เช็ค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 ให้เรียบร้อยว่ายังมีกากดำๆอยู่ไหมนะคะ แล้วก็เช็ดหลายๆครั้ง เพื่อที่จะให้เขาสะอาดแล้วนำไปใช้งานได้จริงค่ะ นี่ค่ะ เป็นการไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำขนมครกว่าเขาติดจริงไหม หรือเขาเป็นยังไง ขั้นตอนนี้สำคัญแล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คือรางขนมครกต้องชุบน้ำมันนะคะ ชุบน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ตั้งให้ร้อนให้ควันขึ้นนะคะ ถึงจะใส่แป้งลงไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะติดอีกหรือเปล่านะคะ แต่รับรองว่าไม่ติดค่ะ โอเค พอดีว่าแป้งหมดนะคะ เพราะเราแค่ทดลองให้ดูกันนะคะ แป้งหมด โอเค มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ก็คือจบนะคะ ก็ใส่หน้ากะทิลงไปนะคะ ที่มาทำให้ดูเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดู เพราะว่ามันไม่ติดจริงๆ ไม่ต้องทิ้งรางขนมครกแล้วไปซื้อใหม่นะคะ โอเคค่ะ เช็คนะคะ แคะแล้วนะคะ เช็คแคะ ไม่ติดนะคะ ถือว่าใช้งานได้นะคะ ถือว่าใช้งานได้ค่ะ ไม่ติดค่ะ ถือว่าผ่านนะคะ ไม่ติดค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้เขาสุกอีกนิดนึงนะคะ รอให้เขาสุกอีกนิดนึงเพื่อที่จะแกะออกนะคะ ถ้าตอนนี้คือหน้ากะทิเขายังไม่สุกเท่าไหร่ก็รอนิดนึง ใครชอบไส้อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แต่วันนี้จะมาทดลองให้ดูว่าหลังจากที่เราเผาเตามาแล้วเนี่ยเขายังติดอีกหรือเปล่า สรุปว่าไม่ติดนะคะ ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อรางขนมครกมาแล้วมีปัญหาต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้งค่ะ ถึงแม้ว่ารางขนมครกจะผ่านการใช้งานมาแล้วก็สามารถนำมาเผาใหม่ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญห้ามให้โดนน้ำเด็ดขาดนะคะ การโดนน้ำจะทำให้เขาติดได้นะคะ ตอนนี้เราต้องรอค่ะ รอให้ขนมครกเนี่ยเขาเซ็ตตัวนะคะ ในเมื่อเขาเซ็ตตัวเราก็เริ่มแกะออกเลยค่ะ แกะออกตามในคลิปวิดีโอเลยนะคะ แกะออกให้หมด สรุปว่าขนมครกเราไม่ติดนะคะ ไม่ติดนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยค่ะ เราทำจนแล้วเราก็มาทำครก2ครก3ก็ไม่ติดนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ก็อย่าลืมว่าในครกต่อไปเราก็เอาเศษ ขนมครกออกให้หมด แล้วก็ทาน้ำมันเล็กน้อยก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แต่ว่าหลังจากการใช้งานเสร็จแล้วห้ามนำไปล้างนะคะ ก็คือเช็ดให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมครกของเราพร้อมทานค่ะ คลิปวิดีโอนี้ใครสนใจก็ลองเอาไปทำดูการเผาครกรางขนมครกของเรานะคะ ทำง่ายไม่ยากนะคะ ใช้เวลาเร็วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ